สวัสดีครับ พบกับพาร์ทในรายการ The Financial รายการที่จะทำให้เรื่องการเงินที่ดูซับซ้อน กลายเป็นเรื่องง่ายภายในแค่ 3 นาที ใกล้ถึงช่วงเวลาที่เราต้องยื่นภาษีกันแล้วนะครับสำหรับใครที่เพิ่งจบใหม่ หรือเพิ่งเริ่มต้นทำงาน อาจจะยังงงอยู่นะครับว่าการยื่นภาษีในปี 2567 ต้องเตรียมอะไรบ้าง วันนี้ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับการยื่นภาษีมาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปติดตามกันได้เลยครับ เริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะครับ ใครบ้างที่ต้องยื่นภาษี คำตอบง่ายๆ คือถ้าคุณโสดและมีรายได้ตั้งแต่ 120,000 บาทต่อปีขึ้นไป หรือถ้าคุณแต่งงานแล้วมีรายได้รวมกับคู่สมรสตั้งแต่ 220,000 บาทต่อปีขึ้นไป คุณต้องยื่นภาษีแล้วล่ะครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าภาษียื่นเมื่อไหร่สำหรับปีนี้ถ้าคุณยื่นภาษีแบบกระดาษต้องรีบทำให้เสร็จภายในวันที่ 31 มีนาคม แต่ถ้าชอบความสะดวกสบาย สามารถยื่นออนไลน์ผ่าน e-filing ได้ถึงวันที่ 8 เมษายนเลยล่ะครับ แล้วเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมคือแบบฟอร์มภงด90 หรือ 91 ขึ้นอยู่กับประเภทของรายได้ที่คุณมีนะครับต่อมาคือใบสรุปรายได้ประจำปี หรือที่เรียกว่า 50 ทวิ ซึ่งบริษัทจะออกให้เรา อย่าลืมขอมาให้ครบถ้วนด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมหลักฐานการลดหย่อนภาษีต่างๆ เช่น ใบเสร็จประกันชีวิต เอกสารกองทุน RMF SSF รวมถึงใบเสร็จค่าใช้จ่ายที่สามารถลดหย่อนได้ เก็บเอกสารพวกนี้ให้ดี เพราะมันจะช่วยลดภาระภาษีของเราได้เยอะเลยล่ะครับทีนี้มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือรายการลดหย่อนภาษีที่น่าสนใจ แบ่งเป็น 4 กลุ่มด้วยกันครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มค่าลดหย่อนภาษีส่วนตัวและครอบครัว และลดหย่อนกลุ่มการลงทุนและประกัน ซึ่งตัวอย่างรายการลดหย่อนที่ควรรู้ได้แก่ค่าลดหย่อนส่วนตัวจำนวน 60,000 บาท ใช้ลดหย่อนภาษีได้โดยไม่มีเงื่อนไข ค่าลดหย่อนคู่สมรสจำนวน 60,000 บาท โดยคู่สมรสจะต้องจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย และต้องไม่มีรายได้สูงสุด 1 คน ประกันสุขภาพลดหย่อนได้สูงสุด 25,000 บาท ช่วยให้คุณมีความคุ้มครองที่ดีขึ้น ในขณะเดียวกันก็ลดภาษีได้ด้วยนะครับกองทุน RMF ลดหย่อนได้ 30% ของรายได้ แต่ไม่เกิน 500,000 บาท เป็นการลงทุนที่ช่วยวางแผนอนาคตได้ดี กองทุน SSF เช่นเดียวกันกับ RMF ลดหย่อนได้ถึง 30% ของรายได้ แต่ไม่เกิน 200,000 บาท โครงการ Easy e-Receipt สำหรับปี 2567 สามารถนำค่าใช้จ่ายระหว่าง 1 มกราคม 2567 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2567 มาลดหย่อนได้สูงสุดถึง 50,000 บาท ถือเป็นโอกาสดีในการลดหย่อนภาษีเลยครับ ดอกเบี้ยกู้ยืมเพื่อซื้อหรือสร้างที่อยู่อาศัย สามารถลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริง สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท โดยเพื่อนๆ สามารถดูรายละเอียดการลดหย่อนทั้งหมดแบบเต็มๆ ตามลิสต์ที่โชว์นี้ได้เลยครับ สุดท้ายมาดูวิธีการยื่นภาษีออนไลน์กันครับ 1. แค่เข้าเว็บไซต์กรมสรรพากร www.rd.go.th 2. ยื่นแบบออนไลน์ 3. ลงทะเบียนหรือเข้าสู่ระบบ 4. เลือกแบบฟอร์มที่ต้องการยื่นภงด90 หรือ 91 5. กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน 6. ตรวจสอบและยืนยันการยื่นแบบ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปยื่นที่สำนักงานสรรพากรเลย สะดวกสุดๆครับ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ถือเป็นข้อมูลพื้นฐานที่มือใหม่หัดยื่นภาษีควรรู้นะครับ แต่ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม ก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลจากเว็บไซต์กรมสรรพากร หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีโดยตรงนะครับ และสำหรับกิจกรรมแจกของรางวัลประจำเดือนนี้ เพียงคอมเมนต์ตอบคำถามว่า สิทธิ์ลดหย่อนภาษีประเภทไหน ที่คุณเลือกใช้สำหรับลดหย่อนปีนี้ เพื่อลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษจากเราครับ หากใครมีคำถามเกี่ยวกับการยื่นภาษี หรือมีคำถามที่สงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เพื่อเราจะนำมาเป็นหัวข้อในตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sansiri PLC เพื่อติดตามข้อมูลและเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้ทุกคนได้รับชมกันสำหรับวันนี้ผมพาร์ทและรายการ The Financial ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ